วันพุธที่ 16 มกราคม 2565 เทศบาลตำบลโกรกพระ ร่วมกับโรงพยาบาลโกรกพระ พร้อมด้วยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลโกรกพระ ได้ดำเนินการตรวจเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK ให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ชุมชนตลาดสดวัดโกรกพระใต้ ที่มีที่พักหรือที่ทำงานและร้านค้าบริเวณใกล้เคียง เพื่อตรวจคัดกรองความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 หากประชาชนท่านใดมีความเสี่ยงสูง หรือมีอาการผิดปกติ ให้ติดต่อคัดกรองได้ที่โรงพยาบาลโกรกพระ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือในครั้งนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลโกรกพระ